ห็ดเข็มทองราดซอสโคชูจังค่ะพี่น้องเบิ่งกับ เยิ้มๆนะคะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มกับบีค่ะมาคือเก่าค่ะจะพาสู่ผู้ทุกคนมากิน เห็ดเข็มทองราดซอสโคชูจังค่ะพี่น้องเบิ่งกับ เยิ้มๆนะคะพี่น้องมื้อนี้มาสไตล์แบบอยากเป็นเกาหลีเนี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้องมีฮอตกิมจิด้วยพี่น้องแล้วก็ หมูผัดซอสค่ะพี่น้องจ้าแกมผักค่ะ มื้อนี้ตั้มคิดอยากค่ะเมนูนี้ <laughs> อยากกินกรุบๆนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องจ้ามากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง
อืม อืม
เอาทิชชู่มาทันไหมเอาทิชชู่แป๊บนึง
อืม
เป็นไงป๊าป๊า
อร่อย
แซ่บไหม
อยากกินกับข้าว
<laughs> มีการขอเวลาน้องไปเอาข้าว
อืม อืม
เป็นไงป๊าป๊า กรึบกรึบค่ะพี่น้องหวาน
หมูอร่อย อืม
อันนี้ หนึ่งเฮ็ดแล้วก็ราดซอส โคชูจังค่ะพี่น้อง
จีกกันน่ะ มันใหญ่ไป
<laughs> ซอสอัน ง่ายๆได้พี่น้องค่ะเมนูเนี่ย ซื้ออยู่เซเว่นค่ะราคา19 บาท สำหรับผู้ใดบางคนที่แบบ
อืม
เพิ่นอยากเฮ็ดนะเนาะพี่น้องเนาะง่ายๆค่ะ เดี๋ยว มื้อใหม่เดี๋ยว มื้อนี้ฝนมันตก เยิ้ม
หมูอืม อืม อืมข้าวอร่อยนะ
ด้วย เลอะไหม อร่อยไหม เผ็ดค่ะพี่น้อง ลูกก็แห้งอยากกินหมูกระทะอยู่ก็เลยว่าเอ้ากินนี่แล้ววะ จังมักแบบ กินหมูย่างเกาหลีแหละนะพี่น้อง
กินกับ ไอ้ข้าวอร่อยมาก
เอาปะ ร้อนเล็ก เสียงรถไหม
อืม
ฝนมันตั้งเข่าสุดตกไหมพี่น้องจ๊ะ มืดมาก ตอนไปตลาด
อืม
เยิ้มๆเสียงรถไหม อย่ามันหยาดใจข้าง <laughs> เอา รสชาติเผ็ดพอดีค่ะ กิมจิแซ่บ เข้ากันดีฮะ เยิ้มๆ หมูมาขุก แซ่บได้ปะ
อืม
หมูมาขุก
อืม
หมูคุกยิ่งอร่อย ลองดู ฮะมันคือฟัดกันดีแต่เนี้ยไป หมูคุกยังแซ่บเนี่ย เยิ้มๆ
อากาศร้อน
ปากก็ฮ้อนกินน้ำฮ้อนเนาะ <laughs> คิดว่ามื้อแลง ตกหนักคักๆฝนน่ะ ฮ้อนปานนี้เนาะ เด็กน้อยเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์อยู่ในห้องค่ะ
อิ่มละกินข้าวด้วย <laughs> อย่าเยอะ
อืม
ไม่ได้ตัดออก
อืมอันเด้อ อันแนวปูน้ำมาของกูอ่าน
อย่าเจ้าชู้
อืม เขาบอกได้น้ำมา
โอ้อิ่มแล้ว
แซ่บ
กินหมดไหมเนี่ย
หมด
มันกรุบดีเนาะ
อืมเอาเยี่ยม มันกรุบดิ ตำหนึ่งเอาค่ะพี่น้องเพราะว่า ถ้าแบบ เขาต้มเอาเนาะมันเสียรสชาติเห็ดไหมตามมา แต่ก็แล้วแต่คนมักเนาะ
ทุกอย่างเลยอะ
ต้องชอบตำมักหนึ่งเอา
ถ้าต้มก็เสียรสชาติ
ต้มแล้วน้ำเห็ดความหวานของเห็ดมันหนีเบิดนะพี่น้อง
เหมือนกุ้งเหมือนกันถ้าต้มก็ไม่อร่อย
กุ้งเผาเอานะจ๊ะ
ต้องเผา
อืม
มีน้ำไหม
ไม่มีไปเอาไป
วางน้ำ
จะไปเอา ของที่เป็นของเกาหลีมันบ่มีไหมพี่น้อง จำเลยได้ของสงสัยอันนี้เซเว่นเขาก็สิขายแต่ของซีพีเนาะเขาเจ้าก็เลยลงตัวนั้นนะ แต่เพื่อนค่ะ เรามากินเห็ดเข็มทองแล้ว อย่างแหลกๆ แล้วก็หลายหลายเนาะ เพชรเติบอยู่ได้พี่น้องเนี่ย
เออรดน้ำต้นไม้อีกนะ
อ้าวฝนตกด้วยเหรอเมื่อคืนเอ้ยเมื่อคืนฝนตกไหมอะ
ไม่ตก วันนี้ก็เหมือนฝนจะตก แต่ไม่น่าตกเชื่อเขาไหม
ไม่ตก
ต้องรดน้ำเลยนะ
อืม ฝนบ่ตก แต่ถ้าสมมุติเจ้าของหดน้ำต้นไม้นะ ตกโลด ท้องหดโลด หดโลด
กินเยอะ ยังไม่มีข้าวกับกิมจินี่เลี่ยนนะ เหมือนน้ำจิ้มพวกสุกี้แหละแต่มันไม่ใช่มันจะ
ผสมโคจูจังเข้าไป
อืม
ประมาณแบบนั้นแหละ
ไม่สีอะไรอย่างเงี้ย แบบความเลี่ยนมันจะคล้ายๆกันกับพวกน้ำจิ้มสุกี้อะไรเงี้ยเพราะดูแล้วมันเหลวๆแต่รสชาติคนละแบบ อันนี้จะอร่อยกว่าออกญี่ปุ่นนะ ออกเกาหลีนะ
พอแก้ขัดได้นะ เวลาเราซื้อมาแต่น้ำจิ้มเราเฮ็ดแซ่บๆนะพี่น้อง
แต่ ถ้าผมทำเองเนี่ยโอ้ย
อร่อยแซ่บแฮงค่ะ
สุดๆบอกเลย ไปแกะสูตรเข้ามา
<laughs> ไปกินแล้วก็ไปแกะสูตรมา
แกะไปแกะมาจนทำกินเองเลย
มัก
หมูนี่หมูหรือเนื้อนี่ถ้าได้จิ้มน้ำจิ้มผมเนี่ยเอ้ย
มักไปกินร้านนี้จั่งซี้นะ
ติดหมด
จำสูตรได้บ่เดี๋ยวนี้
จำได้ ไป
โอเคค่ะพี่น้องจ๋า ตำเผ็ด <laughs> คลิปนี้ค่ะบ่ได้อีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะกินง่ายๆค่ะพี่น้องตามอยากเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ตั้มกับบิ๊กนำไม่ได้พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกความเอ็นดูที่มีให้ตั้มกับบิ๊กกับครอบครัวตั้มด้วยค่ะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า